แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักหอมแบบอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า กระดูกหมูค่ะ ฟักหอมค่ะ ตำตะไคร้ พริก ใส่เกลือเล็กน้อยให้แหลกเด้อค่ะ เอาหอม กระเทียมลงไปตำต่อเด้อค่ะ ตำให้แหลกเด้อค่ะ ใส่น้ำลงในหม้อหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงไปคั่วให้หอมเด้อค่ะ เติมน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส ผงปรุงรสลงไปเด้อจ้า แล้วก็คั่วให้มันหอม ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ คั่วให้กระดูกหมูเข้ากับเครื่องปรุงเด้อค่ะ คั่วไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ จนกว่ากระดูกหมูใกล้จะสุก หรือว่าสุกเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมกระดูกหมูเด้อค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ พอน้ำแกงเดือด ใส่ฟักหอมลงไปค่ะ คนหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ จัดระเบียบให้ฟักหอมของเราอยู่ใต้น้ำแกง ฟักหอมจะได้สุกเร็วเร็วค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาหม้ออีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ ท่าให้แกงในหม้อเราเดือด ใส่ใบคุณตู่ลงไปเด้อค่ะ แกงของเราก็สุกแล้วค่ะ หอมหอมแซ่บอีหลีเด้อค่ะ